เอาแล้วเชียร์ XD พิมพ์ XD ด่วนๆเชียร์ DMH พิมพ์ DMH ด่วนๆกำลังจะเริ่ม fight ในสาม สอง หนึ่งเอาแล้วจังหวะนี้ฮะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
มีการเหินไปแล้วฮะ มีการเหินไปแล้วมีการเหินเพื่อที่จะไปเล่นปืนทางฝั่ง XD แล้วทั้งบนมีการ fight เกิดขึ้นแล้วครับตรงนี้ข้างบนมีการ fight เกิดขึ้นแต่ทำไมกล้องไม่จับกล้องไม่จับบนนี้โฮมโปรไม่จับบนโฮมโปรเออจับแล้วบนโฮมโปรแล้วเป็นนิวโวโดนะอุ้ยเป็นนิวเวิลโดนด้านบนนะเอาแล้วฮะเป็นทางฝั่งเลเวลฮะเลเวลโดนนะเจสเปอร์โดนหลุมอยู่ข้างบนโอ้สวยแล้วสวยแล้ว แซวแล้วฮะแซวอะไรวะน่ะ เริ่มเดือดแล้วจังหวะนี้ฮะโดนลุมอยู่ด้านบนนะถ้าทางนิวเวิลไปช่วยไม่ทันคงจะแย่คงจะแย่คงต้องเรียกแม่ให้มาช่วยเอาแล้วจังหวะนี้จะเหมือนว่าเลเวลรอดนะฮะและยิงอเกนอเกนเจพาวล้มลงไปบางบอลซอยแบทก็มาเหมือนกันเห็นหรือเปล่าบางบอลเห็นปืนเขาดวลกันหรือเปล่าเห็นปืนดวลกันหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ดวดเดือดนะเดือดนะดูเดือดนะแต่ทำไมบางบอลเหมือนเป็นตีกันอยู่วะเอ้ยเอาเอาแล้วได้มาแล้วหนึ่งศพได้มาแล้วหนึ่งศพทางฝั่งนิว ดันแล้ว ดันแล้ว ดันแล้วจังหวะนี้เอาแล้วดูมุมรีซอร์กันบ้างขอลงเลยวาง อี เอ็ม พี ตรงนี้เลยละกันรีซอร์ไม่สนหน้าอินหน้าพรมเอาแล้วตรงนี้ตะโกนกันแล้วฮะเอาแล้วจังหวะนี้เริ่มไฟกันแล้วเริ่มไฟกันแล้วนู่นนี่เนปาแล้วตรงนี้รีซอร์โดนยิงกดลงลงไปและตรงนี้มองไม่เห็นใครเลยตรงนี้ไฟกันแล้วขอดูตรงนี้ก่อนดีกว่าและตรงนี้เป็นมุมกว้างนะทางฝั่ง XD ก็อยู่ในโซนของตัวเองโซนนิวเวอร์ก็อยู่ในโซนของตัวเองเอาแล้วตรงนี้ฮะ มีการบุกกันเกิดขึ้นแล้วตรงนี้
ยิ่งคลิปที่อยู่กับนิโกห้าคนโคตรสุดแต่ขนตูดที่สะดุดตาผมจริงอย่าลืมเล็มนะครับ
นี่ โอ้โห แล้ว แล้วตรงนี้ฮะแล้วมีนิโก แล้วการแข่งขันตรงนี้ฮะดูเหมือนว่าทาง XD จะรีไฟได้ดีกว่าทาง XD จะรีไฟได้ดีกว่าเอาละห้าลุมหนึ่งก็เอาไม่ลงห้าลุมหนึ่งก็เอาไม่ลงยังไงดีฮะทางนิวโวต้องชุบแล้วต้องชุบแล้วถ้าไม่ชุบแล้วเล่นแย่แน่รีซอร์ล้มลงไปตรงนี้ตอนนี้ชุบแล้วบางบอลมอเตอร์ไซค์ก็พยายามอยู่บางบอลมอเตอร์ไซค์ก็พยายามอยู่ตรงนี้กลางไฟมันเดือดจริงๆกลางไฟมันนัวเนียจริงๆกลางไฟมันนัวเนียจริงๆและโดนอนิเมะไปและรีซอร์ยังไม่ได้ตื่นรีซอร์เอาตื่นนะตื่นมาทันอยู่ตรงนี้ยังมีนิวเวิลด์นิวเวิลด์ XD ยังเหลือปริมาณเท่าๆกันอยู่นะรอบนอกเป็นปืนยิงกันตรงนี้ยังเป็น XD XD ยังมาอยู่ดูว่าผู้เล่นยังอยู่กันเยอะยังไม่มีใครตายไปมากกว่ากันตรงนี้ดูไฟจากตรงกลางแล้วตรงกลางยังไม่มีใครเอาศพไปแอบกันเลยนะผมตอนนี้และดูเหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยนิวเวิลด์จะบางๆหรือเปล่านิวเวิลด์จะบางๆหรือเปล่า XD นอนอยู่เยอะ XD อยู่กันเยอะแต่นอนไปซะเยอะไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ลุกเอายังไงกันดีครับเฮชาเฮชาเฮชา XD ดันเข้ามา DMH ถอยกลับ DMH ถอยกลับเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยเต็มทีเหลือน้อยเต็มทีนิวเวิล XD DMH DMH พยายามจะชุบแล้วปิดตัวชุบสวยๆอะทางฝั่ง DMH ปิดตัวชุบรัวๆปิดตัวชุบรัวๆเอาละครับจังหวะนี้นวลเนียเนปาลนวลเนียเนปาลนะยังดูไม่ออกว่าใครจะชนะว่าใครจะแพ้ฝ่ายแรกดีครับฝัดเต็มที่ฝัดเร็วหน่อยฝัดเร่งกว่านี้หน่อยเอาแล้วตรงนี้เดือดเป็นเดือดตายเป็นตาย ฆ่ากันไปเลยเอา แต่ดูเหมือนว่าทางทรงตรงนี้ทรงตรงนี้เป็นทางฝั่งของ XD จะทรงดีกว่านะมีการกักศพมีการมีการในนี่นะมีการวางศพเป็นอย่างระเบียบนะและยืนกันอยู่เยอะและมีคนคุมด้วยเอาละฮะตรงนี้เอาแต่ทางดัมเฮดเป็นเอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้ยี่สิบสี่ทีวายเอ็มปัปเป้ยี่สิบสี่ทีวายบวกแปดทะลุช่องจ่ายทะลุช่องมาชุบเพื่อนเอาละตรงนี้ฮะอย่างที่ผมบอกพังเป็นพังตายเป็นตายเฮฮัชชาเฮฮัชชา XD เมืองพิจิตร XD เมืองพิจิตรจะพิชิตได้หรือไม่ XD เมืองพิจิตรจะชนะ DMH DMH ศรีสะเกษได้หรือไม่เอาแล้วจังหวะนี้ พยายามพยายามจะบวกหูแต่คนมันยังเยอะอยู่ฮะมุมกว้างหน่อยมุมสูงหน่อยหุยสีขาวเริ่มบางสีขาวเริ่มมองไม่เห็นเริ่มมองไม่เห็นสีขาวสีขาวไปไหนหมดสีขาวยังอยู่อยู่นะแต่ดูเหมือนว่าจะอยู่แบบเป็นศพและเป็นสีนิวโวอยู่กันเต็มเลยตรงนี้ยังไงกันดีมองอะไรไม่เห็นมีเอปเป้บวกแปดหรือเปล่าฝั่ง XD ขอดูหน่อยดิขอเบิ่งหน่อยที่เอาละตรงนี้รีซอร์ยังอยู่พยายามจะคอฮะพยายามเล่นอยู่ฮะ พยายามตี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 โอ้และรีซอร์โดนลุมสามหนึ่งฮะจังหวะนี้โดนลุมสามหนึ่งฮะนิวเวลนิวเวลเอไอดัมเฮดดัมเฮดเริ่มกลับมาแล้วรีซอร์ตายอีกแล้วรีซอร์ตายอีกครั้งรีซอร์ตายอีกครั้งทางฝั่งของ XD ต้องรีต้องรีต้องการต้องการโรนัลโด อาร์ ไนน์ บวกแปดไอคอนเดอะโมเมนต์นะครับทะลุไปชุบก่อยไปชุบเพื่อนหน่อยด่วนต้องทะลุตัวไปชุบเพื่อนแล้วจังหวะนี้รีซอร์ตื่นขึ้นมาแมวก้าวชีวิตชัดๆเอาละฮะต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมไฟนานกันมากต่างฝ่ายต่างเก็บศพไม่ได้และรีซอร์เห็นเพื่อนนอนแล้วตรงนี้พยายามที่จะมาชุบแล้วและชุบบนรถถ้าปิดไม่ได้ผมบอกเลยเป็นปัญหาแน่ๆคนทางฝั่งไหนมันเฮ็ดเอาละฮะตรงนี้บีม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 กับไดนอตแล้วพยายามจะอนิเมะได้หรือเปล่ารีซอร์ยืนนิ่งๆรีซอร์ยืนนิ่งและชุบเพื่อนตื่นด้วยเอาละครับจังหวะนี้ถ้าทำอีกสักสามสี่ศพคงจะกลับมาได้สามสี่ศพแต่รีซอร์ก็ล่วงไปแล้วแล้วตรงนี้สีขาวมันนอนเยอะเหลือเกินสีขาวมันนอนเยอะเหลือเกินสีขาวมันนอนเยอะเหลือเกินและทางนี้ดัมเฮดดัมเฮดทำยังไงดีดัมเฮดทำยังไงดีดัมเฮดพยายามย้ายศพพยายามย้ายศพออกก่อนไม่งั้นเขาก็ชุบกันอย่างนี้แหละแล้วก็ยังไงดีโอ้โหจะปิดไม่ได้ปิดไม่ลงคนมีแผลอีกแล้วปิดไม่ลงคนมีแผลอีกแล้ว ไฟมันนวลเนียจริงๆสิบกว่านาทีแล้วสิบกว่านาทีแล้ว อี เอ็ม พี ก็หมดกันลงแล้ว อี เอ็ม พี ไม่มีใครมีกันแล้วเอาแล้วครับตรงนี้ไฟนี้โอ้โหมันนานจริงๆแล้วแจ็คโดนนะอนิเมะสวยๆไปอะโอ้โหเอาละตรงนี้เริ่ม ทาง ทาง XD ทาง XD ใกล้ละใกล้แล้วใกล้ขาดใจตายแล้วกูกูใกล้ขาดใจตายแล้วเอาแล้วตรงนี้ XD ก็ยังนัวเนียไม่ยอมยังไม่ยอมรีซอร์ก็เป็นแมวเก้าชีวิตตะกี้ตายไปแล้วกลับมาภาพยังคงอยู่รีซอร์รีซอร์ธีรเทพรีซอร์ธีรเทพ โดนยิงกดรัวๆทางฝั่งรีซอร์พยายามที่จะลุกอยู่เพื่อนก็พยายามที่จะชุบทางฝั่ง XD นี่เป็นตัวชุบที่ชุบจริงๆทำเพื่อทีมจริงๆและนีเวิลล่ะนีเวิลล่ะนีเวิลพร้อมจะปิดตัวชุบหรือยังนีเวิลจะปิดตัวชุบได้หรือไม่นีเวิลจะปิดได้หรือไม่เอาแล้วต้องลุ้นนะแล้วอย่ามัวไฟชุบเพื่อนดีกว่านะรีซอร์รีซอร์อย่ามัวไฟบางลามซอยแบดก็พยายามที่เอาศพเอาศพทางฝั่ง XD ไปเก็บไปซ่อนนี่ฮะคือสไตล์การเล่นของบางลามเอาแล้วตรงนี้พยายามมาพยายามพยายามคอไฟกับเพื่อนหน่อยเหลือ XD เหลือน้อยแล้วแล้วมันใกล้จะปิดแล้ว XD โดนเอามาทิ้งไว้หลายคนเหลือเกินเอาแล้วบันไหลน่องแล้ว XD เป็นยังไงบ้างรีซอรีซอก็โดนแล้วเอายังไงดีเริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดแล้วเป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเริ่มแล้วชิบหายแล้วไฟแรกไฟแรกใกล้จบเต็มที่ไฟแรกใกล้จบเต็มที่ เริ่มมีการ comeback แล้วจากบางบอลอนิเมะสวยๆอะเก็บโก้ไปเลยเอาแล้วตรงนี้ XD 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 เพียงพัม XD ตาเริ่มมืดตาเริ่มมืดลืมตาไม่ค่อยได้ลืมตาไม่ค่อยได้อาปากไม่ค่อยได้เอาล่ะจังหวะนี้แล้วเป็นทางฝั่งพูดเต็มปากพูดเต็มปากได้หรือยังพูดเต็มปากขอดูมุมสูงหน่อยแล้วก็พูดเต็มปากเลยได้ว่าพูดเต็มปากเลยได้ว่าเป็นทางฝั่งไดมอนเฮดชนะไฟแรกไปข้องอ่ะโอ้โหมือ โอ้โห ไอ้เหี้ยจบเลยอะ โอ้โหรีซอร์
เราบ้านมันเราชุบได้หมดเลยอ่ะ
เป็นไรเป็นไรมันยังไม่มีเพื่อนว่ะเข้ามาก้ามาก้าหลังเข้า
เออ เอาละ
เราเอาสบอถือศพถือศพอย่าเล่นเอาศพออกหยุด เงียบเงียบฟังกูใครมีศพเอาไปไว้หลังไฟอย่าถือศพเล่นในไฟ
โอ้โห
ที่เหลือเล่นทั้งหมดไป
โอ้โห
ใครมีศพอย่าไปอย่าเอาไปถือเล่นอย่าไปถือเล่นอดัมอดัมกลับ
นี่นะฮะความน่ากลัวของเจ้าบ้านนะของแต่ละประเทศนะความแข็งแกร่งนะความสุขุมความนิ่งนะความรู้ระบบนะมันได้เปรียบจริงๆนะเจ้าบ้านแต่ละประเทศเนี่ยอย่างที่ผมบอกกันดับเนสก็ไม่ยอมพ่ายพ่ายทางง่ายๆฮะเอากลับมาชนะทางฝั่ง อ่า XD ไปได้ในไฟแรกอะโอ้โหแต่ต้องรอดูว่าจะเอาศพมาอุ้มกันได้หรือไม่อะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวตัดเข้าช่องหลักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดือดจริงๆว่ามันว่ะไอ้เหี้ยมันว่ะ
โอ้โห
มาแล้ว ฟังเสียงนิดนึงไหมอันนี้
ทีมทีบอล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 สู้ตายไอ้ควาย
พักคอมเลยฮะ
รอรอเงียบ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 กูบอกให้เงียบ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 ฟังกู เงียบฟังกูก่อนเอาศพไปที่รถเอาศพไปที่รถฟังกูดิเมตเอาศพไปที่รถเอาศพไปที่รถเอาศพไปที่รถ เอาศพไปที่รถเอาศพไปที่รถเอาศพไปที่รถได้หมดเอาศพไปที่รถได้หมด
นี่ครับน่าจะเป็น
เอาศพไปที่รถที่รถอยู่แล้ว
เป็นโมจินะที่เมื่อกี้บอกไปครับเอาศพไปที่ยศครับ
รถครับรถขออภัยครับอาจจะเป็นช่วงลิ้นพงลิ้นพันเป็นมีมีบ้างครับเป็นปกติครับผม
กลายเป็นเอาศพไปที่ยศเลย
ดีมากครับสมแล้วที่ทำโอลี่แฟนกับนิโกห้าคนในคลิปที่ร้องเสียงอย่างนี้เลยครับถ้าในคลิปไม่มีขนตูดผมน่าจะเสร็จแต่ผมเห็นขนตูดพี่แล้วหมดอารมณ์เลยเล็มหน่อยนะครับ
ยังไงก็ตามวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปคือเฟสของการที่หน่วยงานครับผม มาไล่เคสนะ โอ้โหเดี๋ยวก็ใจหายใจคว่ำ
แล้วเมื่อวานที่ได้ดู
มันพ่อมึงไอสัตว์
ซัมเมอร์ครับ
ไอ้เหี้ยนี่
ต้องบอกเลย
นิโกห้าคนเลยไงไอ้เหี้ยคนเดียวก็ตายห่าเลยไอ้สัตว์
ออกไปฮะ
ที่เอาห้าคนเลยไงเข้าไหนบ้างวะน่ะ
airdrop นะครับ ลืมลืมทุกทีเลย
ขยันนี่ขยันนี่จริงครับมาเห็นเราพากกันนี่ต้องได้ยินเสียง airdrop ของน้องชายมาก็บอกตลอดเลยเนาะ
ครับทุกสามทุ่มลืมปิดทุกทีเลย
ไม่เป็นไรครับผมให้อภัยกันได้ครับตรงนี้ครับมาดูนะครับว่าไดมอนด์เฮดจะเซตการอุ้มเป็นยังไงครับมาก็ว่าวบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับต้องมาดูครับว่าบ้านตัวเองเขาจะอุ้มได้ดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับเจ็ดสิบสกอร์ที่ต้องตามอยู่ครับ นับเวลาหลังสี่ชั่วโมงครึ่งครับมาดูนะครับว่าจะทำได้ดีไหม
เขาวอยหมดใครได้ยินเสียงกูใครยังไม่เข้าวอเข้าวอให้หมดและถือศพไว้ตรงรถให้พร้อม
เราดูพัดอุ้มนะพัดอุ้มนะเราดูพัดอุ้มนะ
หารถตัวเองให้พร้อม